สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำเคสโมนิโมนิน่ารักไหม <laughs> อันนี้ไปทำมาเนาะอันนี้เป็นโมนิของจริงนะคะเขาก็จะเป็นนี่แบบปุ๊บนี่แยกมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะอันนี้นะคะเขาก็จะมีความยืดหยุ่นในทำนองแบบ10เลยนะคะเพราะว่ายืดได้ทั้งตัวนะโมนิของจริงเนาะแต่วันนี้เราจะมาทำเลียนแบบนะคะท้องอ้วนของเขากันค่ะก็คือแบบนี้นี่เอง นี่ <laughs> ไอ้ดูเล็กๆนะคะถ้าน้องๆอยากรู้แล้วว่าทำยังไงตามไปดูกันเลยค่ะแรกเลยนะเราจะมาทำลูกโป่งกันก่อนเลยเห็นไหมเราจะทำตัวเป็นตรงท้องเขานะคะวันนี้เราจะมาใช้สีเหลืองกันค่ะเอาขวดนะมาตัดแน่ตัดแล้วก็เอานี้คุมเลย คือจริงๆลูกโป่งพี่พาเล็กแหละตั้งใจจะให้แบบเขาเป็นแค่ท้องมันไงมันก็เลยจะเข้ายากนิดนึงแต่ว่าเข้าได้ลองแล้วอ๋อ ไหนบอกเข้าได้ไงเจ๊พา โอเคเข้าได้อีกที Thai Grand Police 1 2 3 ปฏิบัติโอเคโอเคโอเคนี่นะเป็นแบบนี้เนาะ จะได้เข้าง่ายๆเราก็มาผสมกันเลยวันนี้เราใช้แป้งมันนะคะ ช้อนใหญ่เลย ก็ใส่น้ำในอุณหภูมิห้องลงไปแค่นั้นเอง ให้พอท่วมๆเนาะไม่ต้องใส่แบบเวอร์วัง นี่ค่ะเขาจะมีความเป็นกรดเป็นด่าง ใครเคยเล่นบ้างแป้งมันพี่พายอยากสอนเล่นนานแล้วล่ะจริงๆเขาจะแข็งๆแล้วก็จะนิ่มๆแข็งๆก็นิ่มๆอะไรเงี้ย ใส่น้ำลงไปอีกหน่อย เห็นปะเดี๋ยวเขาก็จะมีเหลวมีแข็งมีเหลวมีแข็งแบบนี้ค่ะความรู้สึก คนเขาให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่เข้าไปในลูกโป่งเลยค่ะ เห็นปะ โอเค ค่อยๆใจเย็นๆนะค่อยๆลินใส่เข้าไปค่ะ จับไว้โอเคดีมาก จับไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็ลูดเขาลงไปสุดๆเลยนะแล้วก็มัดค่ะ มัดให้เข้ามาใกล้ที่สุดแบบนี้เนาะ เพราะว่าตอนแรกที่พี่พามัดอะมันไกลไปแบบนี้ ก็เลยแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อย่างนี้จะสวยมากเลย เห็นไหม มันก็จะเหมือนมีก้อนๆอยู่ในนี้ ดูสิ ความรู้สึกก็อยากให้ไปลองเล่น บีบแล้วสนุกดีนะคะ ฟินมาก นี่ ขั้นตอนต่อไปนะ เราจะมาทำกับเคสกากเพชรที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ตัดตัวนี้ทิ้งไป นี่นะคะ แล้วก็ติดกาวลงไปเลยค่ะ กาวตาช้างก็ได้นะคะ โอเค กาวแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ โดยการเราจะใช้ซิลิโคนด้วยนะวันนี้ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำยาล้างจานลงไปค่ะ ประมาณนึงเนาะ ไม่ได้กะนะ ก็หาอะไรคนเลยค่ะ แล้วนะคะ ใส่ซิลิโคนลงไปค่ะ ซิลิโคนไร้กลิ่นสีขาวนะ อันนี้เรา mark เอาไว้ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้อีกหรือเปล่า <laughs> mark เอาไว้ด้วยนะพี่พา โอเค บีบลงไปเลยค่ะ ก็ทำการทำให้เขารวมกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นกันค่ะ ก็จะทำให้เขาเป็นหัวกลมๆก่อนค่ะ ก็แบ่งมา โอเคนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่นะคะ เราจะมาแต่งเติมสีสันกันนะคะ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนดูตลกหน่อยเนาะ แต่ว่าถ้าเราแต่งหน้าแต่งตาเขาเข้าไปแล้วเขาจะน่ารักค่ะ <laughs> มีใครกล่าวไหมพี่ฟ้า ไม่มีใครกล่าวนะ โอเค เราก็จะมาใส่สีชมพูกัน โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน่ารักไหมน่ารักน่าชังสุดๆเลย เขาจะน่ารักก็ต่อเมื่อเขาแบบว่าอ้วนนะคะ <laughs> อ้วนอย่างนี้ดูน่ารักมากเลยเนาะโอ้ยน้องๆคนไหนสนใจก็ลองเอาไปทำดูได้นะคะ ถ้าหลุดนะคะสามารถใช้กาวติดได้นะตอนนี้เนาะยังไงคลิปนี้ papa ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ